วัดอัมพวัน บ้านน้ำร้อน ตำบลน้ำร้อน อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยพระครูอัมพวันพัชรธาดา เจ้าอาวาส พร้อมด้วยผู้นำหมู่บ้าน กรรมการหมู่บ้าน และชาวบ้านน้ำร้อน ทุกท่านทุกหลังคาเรือน ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนร่วมงานบุญใหญ่ งานปิดทองฝังลูกนิมิต ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำหนดการ ยี่สิบสอง ธันวาคม พิธีปักเขตวิสุงคามสีมา ยี่สิบแปด ธันวาคม พิธีพุทธาภิเษก สาม มกราคม พิธีตัดหวายลูกนิมิต และขอเชิญสาธุชนผู้ใจกุศล ร่วมจองเป็นเจ้าภาพมีดตัดหวายลูกนิมิตบริวาร ขนาด เจ็ด นิ้ว สองพัน บาท จองเป็นเจ้าภาพโรงทาน หรือร่วมสมทบบุญได้ตามแต่กำลังศรัทธาของท่าน ร่วมปิดทองลูกนิมิตและกิจกรรมการกุศลอื่นๆอีกมากมาย ในงานมีมหรสพสมโภชทุกคืน ยี่สิบแปด ธันวาคม ชมลิเกดอกไม้มิ่งเมือง
ให้ผมกำพาผ่านพบ
ยี่สิบเก้า ธันวาคม ชมหมอลำแสนแปดบันเทิงศิลป์
มาแล้วเด้อแฟนฉันมาแล้วเด้อ
มาแล้วเด้อแฟนฉันมาแล้วเด้อ
อยากมาเด้อมาเสิร์ฟมาพอ
อยากมาเด้อมาเสิร์ฟมาพอ
สามสิบ ธันวาคม ชมโบดำลำซิ่ง
คนคนละผู้ชายที่ช่วยจะรวยหรือจนบ่มาใครน้ำตาให้น้องได้
สามสิบเอ็ด ธันวาคม ส่งท้ายปีเก่า ชมน้องใหม่เมืองชุมแพ
อันอื่นก็อาบหัวกระเดินเหตุเมืองเลย จำคำพี่ไทยเออ
หนึ่ง มกราคม ต้อนรับพุทธศักราชใหม่ ชมหมอลำอีสานออนซอนศิลป์ สอง มกราคม ชมลิเกวรต้อสิมานคร สาม มกราคม ชมหมอลำน้องฟ้าวาทศิลป์ปะทะเฉลิมพลมาลาคำ
อ่ะน้องปักกี้สู้เขาน้องปักกี้สู้เขา
นักเอิมไหลหลัง สองฝากฝั่งอุบลวาริน
อย่าลืม งานสุดยอดมหามงคลเข้มขลัง งานปิดทองฝังลูกนิมิต วัดอัมพวัน บ้านน้ำร้อน ตำบลน้ำร้อน อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ยี่สิบแปด ธันวาคม ถึง สาม มกราคม สอบถามหรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่ พระครูอัมพวันพัชรธาดา เจ้าอาวาส ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สี่ หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า แปด ผู้ใหญ่ประกอบยิ้มนรงค์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ เก้า ห้า สอง เจ็ด หก สอบต.สนองมั่งสันเทีย ที่ปรึกษานายกอบต.น้ำร้อน ศูนย์ แปด เก้า แปด หก ศูนย์ หก หก ห้า สี่ ร่วมงานปิดทองฝังลูกนิมิตกับวัดอัมพวันในครั้งนี้ได้บุญบารมีมหากุศลใหญ่